ทำไมวันนี้คนดูน้อยจังเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นมันก็เรื่องปกตินะโก้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เล่นคนเดียวมันเหงา
ผมแบบเจอที่โง่มาหลายเกมแล้วไม่ไหวแล้วแต่ไม่แล้วยุน
มีผมมีแล้วครับผม
แม่
ผม บอกเลยมึงไปนี่ซ้ายไปซ้ายขวาไปขวา
นายพูดถูกเพื่อน
ไม่งั้น ชนะยาก
เมื่อกี้เราก็แพ้ MVP มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เป็นไรโอ้โหนะหันหลังมา
ไปด้วยกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
หกคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นเกย์แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเกย์ตัวจริงอีก
เห็นออฟไหมผมเจอออฟมันมาสองตาติด
และป่า
ผมบอกให้เดินแครอทแล้ว
มันที่แบบโคตรมึนหงิดเนี่ยเจอแค่ที่แบบ ติดเจอโยนเกมอ่ะ
อินเกมอะอินเกมเพื่อนอินเกม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เออ ผมไม่เอา
แครี่ทำเขาเจ็บครับแครี่ทำเขาเจ็บครับ
เดี๋ยวสองควรตีกรอบควรได้เฮ้ยเดี๋ยวเมดเอฟเคเมดเคเมดเคเมดเค
โอ้โหโอ้โหเละว่า
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่
เมดเอฟเคนะเมดเอฟเค รับ
เอาได้นะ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 
ได้ รอเลย
สวยสวยสวยผมไม่มีสมัยนะผมกดสมัยทะโลไปเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเราอ้ายมาสี่คนเราคนเยอะกว่า โซนไปตีไปเดี๋ยวโซนให้ตีไปตีไป
ผมไม่มีพันนิดนะ
และเวลสามและเวลสามชิวชิว ได้อยู่
สวยสวยครับสวย
วิล่าน่าจะหลุดอะชิวแล้ววิล่าหลุดชิว
มาไปคนนะ
ไปปั๊มพี่แกนไปปั๊มพี่แกนต้องไปปั๊มพี่แกนนะถ้าพี่แกนเกิดก็เหนื่อยเหมือนกัน มาไปช่วยปั๊มไปช่วยปั๊ม มีทุกอย่าง
ไม่มีฟิกเล่นนะ
เฮ้ยไอ้ทำมิ่งป่าอยู่บนนะป่ามันป่าบนละ ขอควรแม่งขวัญได้ อยู่ปะวะอยู่ โดนเช็คโดนเช็คโดน
ผมดักไม่มีสมัยว่ะลืมเลย ลืมว่า
ชิวชิวชิว
โอเคโอเค
โซนหลังเลนโซนหลังเลนให้ก่อน ดีเลยโซนหลังเลนให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยว
โอเคโอเคสวยสวย
แค่นี้ว้าไปล่างเลยเสียตังค์ฟรีนะเสียคลิปฟรีอ่ะ
ได้ไปวิ่งไปเลยแฮมทาโร่วิ่งไปเลยแฮมทาโร่
สบายสบาย
เฮ้ยล่างล่างล่างลงล่างลงล่างลง มาทอดมาทอดอยู่มาทอดอยู่ไล่ละไล่ละชิวชิวชิว
ผมเล่นแบบนี้นะ
เลยเลยครับ
สวยครับสวยครับ
รับกลางนะรับกลางนะเว็บ
ได้ครับ
รับกลางก่อน
ไม่ไหวโอ้โหลิงกูตาย
ไหวแบบใดไหวแบบใด ไหวแบบใด เฮ้ยเดี๋ยวไปล่างนะไปล่างนะที่กลางไปล่างนะวีล่าลงไปล่างนะ
มอทอเจ็บมอทอเจ็บ
มาแล้วมาแล้ว กูมาแล้วไอ้พวกเฮีย
สวยครับโอ้โห
ฟิกฟิกทำไมฟิกเพื่อ
เฮ้ยไล่ไล่ไหนก็ได้นะต้องเก็บคลิปฟรีอ่ะ เอ๊ะเราไม่ได้คีบหรอก
ตะกี้แบบสภาพเลย ฟิกทำไมฟิกเพื่ออะไรห่วงเพื่อนที่ไหน
มา เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวเล่นผมมีฟิกด้วย
ผมไม่มีฟิกนะ90 วิชมช่ำเลย ด้านล่างยาวได้นะ
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย
เฮ้ยลม
ยาว
นะ
ยาวเลย
ฝากรับกลางหน่อยฝากรับกลางหน่อย
กลาง ผมมีฟิก
รับกลางเลยเอากลางมาเลยลิงโดนกดอ่ะโยนไล่โยนไล่ ดีเลย
ล้างให้ล้างให้
พอนะพอ
ใครไม่มาได้อีกป้อมแล้วนี่
ไม่
ออกดีกว่าเอาเล่นกลางดีกว่า
อีป้อมไม่ไหวป้อมไม่ไหวคีบเราหมดกันเอากลางก่อนก็ได้
ไปกลาง
ตัดปูตัดปูตัดปูแล้ว
ผมขอนะผมขอนะ
เอาเลยเอาเลยเลย
ผมมีฟิกนะ
ลิงจะตาย
รับผมบ่อยๆนะเพื่อน
วิล่าเดี๋ยวโยนไล่โยนไล่โยนไล่ วิล่าครึ่งหลอดวิล่าครึ่งหลอดแล้ว
มันเคลียร์มั่วมันเคลียร์มั่วมันเคลียร์มั่วอ่ะ10 วิเมียนติ10
เอลสู่ซ้ายนะพุ่มซ้ายพุ่มซ้าย
วิเมียนติ
เอลสู่ดิเซนเกตแล้ว
โอเคสวยครับไม่มีเราเจ็บเราเจ็บถอยนะ
แข็งเอลสู่ พอแล้วพอแล้วคุมแล้วคุมแล้ว คุมแล้วคุมแล้ว
ผมยังเล่นต่อได้ผมมีล่าสุดอยู่
คีบหมดนะคีบหมดนะคีบหมดนะถอยก่อนถอยก่อนอย่า
คิดหมดคิดหมด
เพื่อน
ขึ้นบนนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
โอเคผมต้อง ลิงตายผมต้องไปทับล่าง
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวไป เอาเลือดแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป ไอ้เฮ้ยเสียงรถแห่นะมีแกบนนะระวังนะรถแห่รถแห่รถแห่
โอ้โห
รถแห่มาแล้ว ผมบอกแล้วรถแห่มาบนแน่นอน
ไม่ทันไม่ทัน skill 2 หลบไม่ทัน
เรียบร้อย
เฮีย
เปิดมาก่อนมาเดี๋ยวผมมาฟ้าแป๊บ โซนไปก่อน
ไม่ได้ออกตัดเลือดนะเกมนี้ น่าจะไหวอยู่แต่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมออก
ออกมาได้จริงๆเกมนี้
ไหวอยู่มอทอสไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาน่าจะเป็นใบจันทร์
ถ้าไปจันเกิดอ่ะนะผมต้องออกนะมันดูดเลือดแรง
ถ้ามันติดนะ
ผมแยกให้ตรงเลนก่อนนะ บน
กำลังไป
รับบนไหนบนไม่สวยบนไม่สวย
สบายสบายกำลังไป
เรื่องไปเว็บ
เอา double object ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะและน่าจะ timing บนมา
ลบแล้วนะ
และ timing บนนะ
เฮ้ย
ยังไงว่าแล้ว
แล้วมันเอา เปิดดิเปิดดิ
ตอนนี้เรารวยนะ
เสียงรถแห่เสียงรถแห่เสียงรถแห่บีแจนบีแจน
เดี๋ยวผมรับกลางครับผมรับกลาง
ล่าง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 รถติดล้อมาแล้ว
ผมรับกลางครับผมรับกลาง
เนี่ย ออกแล้วนะลิง
เมนแล้วเมนขึ้นบนเมนขึ้นบน
เดี๋ยวผมรับล่างเองผมรับล่างเองไม่ได้ไม่ได้ละต้องจะไม่ไป
ระวังโดนปิดโดนปิดโดนปิดกลางโดนปิดไปบนโดนปิด
ไปละ
เมนลงมาละเมนลงมากลางครับ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ ไปป้อมปะไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ได้
ได้แน่นอน
แต่เสียล่างอะเตะเลยเตะเลย
ไม่เมนอยู่นี่เมนอยู่นี่
เตะเลยเราเสียล่างอะเตะเลย
เมนไม่มีอันติ
ยาวนะยาวนะยาวนะ
ยาวเลยยาวเลย
ได้กลางได้กลาง
มาดี
ไปลุงสิบ
เสียงรถแห่ แห่มันขับรถแล้วขับรถแล้ว
เดี๋ยวบังให้ เข้ามา
บอกแล้วมา
ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับสวย
พิดเล่มพิดเล่ม ไอ้จ๋าจะเกิดนะเอาเลยเพื่อน
โอ้โอ้แม่จ๋าโดน10 ล้อชนกูจะตาย เฮียพ่อมา
ร้อยเรียบร้อยเลยวิลล่าอยู่นี่
โอ้ยโอ้โหแม่งพลิกมาหลบไม่ทัน
จะตายแล้ว
ผมไปเช็ค dark อะ มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เล่นนะเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาหน่อยครับลิงมาหน่อย
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ปล่อย
ลิงมาหน่อย
ครึ่งหลอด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  บวกได้นะบวกได้นะ
มันก่อนมันก่อน
หาเรื่องหาเรื่องเลย
เออ
เคลียร์วอร์ดอยู่เคลียร์วอร์ดอยู่ เฮ้ยระวังบิ๊ก โอ้พ่อมา
เฮ้ยมันมั่วมันมั่วมั่วมั่วโอเค
มันโง่มันโง่เพื่อน
ผมรับบนก่อน
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วขอออกไอ้นี่นะออกแข็งนะไม่โดน
เฮ้ยได้บนอยู่สวยลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาน่าจะกลับมาเพื่อนต้อง
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
บอกได้บอกได้นะบอกได้นะบอกได้นะ
เอานะเนี่ย ใช่ได้แน่นอน
มันวับกลับบ้านแล้วอ่ะ
มันขับรถนะพี่แจนขับรถแล้วนะ มันไปหาลิงแล้ว
ไป
รอบแบบใด
สวยครับ
รอดแบบใด ได้แล้วดีแล้วทำดีแล้ว
พอทีพอทีพอที แรดมันมั่วนะ
นี่มันตายเพื่อชาตินี่หว่า
ใช่
เดี๋ยวแล้วติดใบแดงว่ะ
มั่วตั้งแต่ต้นเกมเลยอ่ะ
ได้อยู่เรา
ไอ้ที่ผมมัวอยู่อ่ะคือผมอ่านเกมไม่ออกเว้ยแบบว่าดาร์ฟแบบใดวะเฮ้ยเดี๋ยวลมโดนปิดลมโดนปิด
ให้เพื่อนก็ดีใจไป
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ถอย
กลับมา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 
กลับมากลับเลยกลับเลย
ได้อยู่ได้อยู่
กลับเลยผมไม่มีนะผมไม่
ค่อยปล่อยดาร์กก่อนลิงเกิดก็ได้
ครับครับ
รอไปก่อนก็ได้นะดูว่าถ้าทรงไม่ตีก็ปล่อยเคลียร์คลิปไปอ่ะ เกือบดาจะหมดก็ปล่อยเอา
แต่ไม่ใช่ปล่อยด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวแม่ง
โอเคโอเค
ถ้าปล่อยด้านหน้าคือเราต้องเล่นผมสุดอะ ได้ไม่เสียคีฟรี
ลิงเราฟิกนะลิงเราฟิกนะ
เฮ้ยบนสองบนสอง
วีล่าเข้าฟิกเพื่อน
เฮ้ยเสียงเรือพี่แจนรถแห่รถแห่รถแห่
ไม่ตายฟรีเพื่อนไม่ตายฟรีเพื่อน
พี่แจนไม่ปัญหาแล้วอะ
ผมไปหอยไม่ทันว่ะ
เฮ้ยระวังระวังคิดวิล่าวิล่าไปวิล่าไปวิล่าวิล่าไปวิล่า
นะปล่อยไม่ทัน
มีล้างอยู่ผมมีล้างอยู่ บนไหวไหมอ่ะ
น่าจะปล่อยบนนะ
ปล่อยไม่ทันเมื่อกี้บวกอยู่
เออ วิล่าตีนะวิล่าตีแต่ผมเสียพิกนะ
ระวังนะ เฮ้ย เฮ้ยปิดได้นะมันแหลมเกินอ่ะเพื่อน
วิ่งอยู่
ได้ได้
ได้ได้ได้
เฮ้ยคีบตีบ้านอยู่ดี
ไอ้ลิงต้องออกนั่นเลยดิ ออกอีกนึงอ่ะ ไม่ทันหรอก ของอยู่ แล้วมันดีแล้ว
เรามีไอเทมหนึ่งไว้ไม่แนะนำนะอาฟ้า โดนแลกปล่อยขนาดนั้น
เอามังกรหน่อยมังกรหน่อยมังกรหน่อย มังกรมังกร
ผมไว้เพื่อน อยู่ใกล้ๆผมไว้ ผมบังแล้ว
วนอยู่วนอยู่
ผมล้างเพื่อน
วนอยู่วนอยู่
มันผมอันตีโซน
วนแนวหลังแนวหลัง
ไม่เห็นไม่ไหวว่ะ ผมเสียล้างนะแต่ไม่มียังไม่เสียฟิกอ่ะ
รอกูแรงกว่านี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องมีมงกุฎอะ
บวกได้บวก
เอ้ย
บวกดิรอเลย เออรอเลยเฮ้ยระวังโดนไถ ได้ชัดดาวแล้วได้ชัดดาวแล้ว บีแจนพุ่มขวา ขวามือป้อมกลาง อยู่นี่เขาไม่ใช่บีแจนเนี่ยเอลสู
ระวังนะระวังนะระวังนะ รอไปก่อนนะดาร์กจะเกิดอ่ะ
อ๋อชิวชิวชิว
โอ้เน้นเอาเจ็ดเพื่อน มันก็สู้ไม่ไหวอ่ะ
ได้ละ ไล่แข็งแล้วเดี๋ยวขึ้นมงกุฎไม่ไหวแล้ว ไม่เชี่ยมีแจนชน มีแจนชนแล้วนะ
เจชนอะไรอ่ะโอเคโอเค
ใช่ใช่
ชนแล้วชนเลยมันจะ
เราก็ดัน
คลิปเราสวยอยู่คลิปเราสวยอยู่
ชนมาว่ะ
สีมันไวมากนะ
อันตีมัน 20 วิเอง
เจียมี
เฮ้ย
แอลซ้ายมีแอลซ้าย โยนอยู่
มันมั่ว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 
ตัดตัดตัด สวยตัดสวยตัดสวยตัดสวย
เราได้ว่ะ ตายว่ะเฮ้ย
ปล่อยกลางจบได้ปล่อยกลางปล่อยบนจบได้
เฮ้ยปล่อยบนเล่นกลางเพื่อน ปล่อยบนเล่นกลางเพื่อน
ได้นะบุกได้นะ
ปล่อยบนเล่นกลาง
เอามาวะ
ไปสอง
จบเลยจบเลย
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเอาพี่แจนก่อนพี่แจนก่อน
โอ้โหโดนเบ็ดเมล
โอ้โห
ตาย เฮ้ย
ดันหมดเลยดันหมดเลย
จบไหม
เล่นกลางไม่ได้นะป้อม
อะไรนะใครบอกเบเมลนะใครบอกเบเมลนี่มันเด็กคอนนี่หว่า เด็กคอนเด็กโดต้า
เป็นเมลครับเป็นเมล
เด็กบอกเบเมลนี่มีแบบตื่นเลยเต็มหนวดเลย
ขอบคุณครับผม enjoy ครับคุณดู โอ้เกมนี้สนุกนะ แม่งสื่อสารกัน5 คนนะเป็นแพ้ทุกคนผ่านชะตากรรมเดียวกันแพ้มาหลายตา <laughs> ก็คือเปิดไมค์มาเหมือนกันโอ้เอาจัดเลยอ่ะ โคตรชอบอ่ะ โอ้โหทุกคนประสบปัญหาเดียวกันคือแพ้3 ตาติด บางคนแบบเฮ้ย MVP เฉยนะ
Catch me if you can!
กดไลค์ให้เขาทุกคนนะ ทุกคนชอบมากเลยประสบปัญหาเดียวกัน